พาพี่กับน้องให้เข้าใจ binary ให้มากกว่าเดิมไปครับ รอบที่แล้วมีของน้องชายไปแล้ววันนี้มาพ่วงข้างมาคู่หนึ่งก็คือพี่ชาย
แต่ไม่ได้เล่นด้วยนะ <laughs> มายืนเป็น
มายืนดูชิวๆครับ
background
พี่ชายเป็นนักลงทุน
สวัสดีทุกคนเฮ้กันนะ เฮ้ย
สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ S ตลาด โอเค
โอเค
พอเข้าใจไหมว่ามีแค่การซื้อขึ้นหรือซื้อลงกราฟ OTC ต้องบอกว่าจะแตกต่างจากตลาดโลกตลาดจริงตรงที่มันเปิดวันเสาร์ที่เป็นกราฟที่แต่ละโบรกดึงมาจากอดีตเอามาฉายซ้ำซึ่งจะไม่ขึ้นตรงกับตลาดโลกมันก็จะวิ่งเป็น pattern ว่าแค่มันจะวิ่งไม่เยอะเท่าตลาดจริงเท่าไหร่ต้องแยกระหว่างหน้าสัญญาณกับโบรกเกอร์ก่อนสัญญาณเป็นแค่ GPS ส่วนคนขับรถคือตัวพวกมึงเองครับผม
แล้วแต่เราใช่ไหมถ้ามีสัญญาณเราเข้าไม้ไหนก็ได้เอาเราสามารถโอเคครับ
ใช่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเข้าไม้ไหน
แต่มันกินเม็ดปะ
วันนี้มันเข้าไม้
ไม่
ไม่เอา
3 ไงถึงโดน
เข้าไม่สวย
loss เองก็ไม่เจ็บอยู่กันมาสวยสวย
มันไม่
EU มาดอนใส่จำนวนเงินเลย
เฮียแรงเกิน
แม่งรอมันขึ้นมาแล้วค่อยกดถ้าจะกดลง
กดเลย เดี๋ยวจะรอกดไปไส้ก็ได้แต่เราว่ามันแรงมันยังไปได้อีกลุ้นครับจังหวะนี้ลุยกันเลย
แล้วเวลาเทรดต้องใส่เงินเท่าไหร่ดีครับถึงจะแบบเหมาะสม
ไม่เกิน 10% ของพอร์ตสมมติว่ามีพอร์ต
สมมติว่า
10,000 ใช่ไหมถ้าไม่เกิน 10% ก็คือไม่เกิน 1,000 ใช่เราต้องเดินเงินประมาณนี้เพื่อให้เรารอทบถึงไม้3ได้เพราะว่าสัญญาณทำงาน3ไม้แล้วเราก็มีหน้าที่ทบให้ครบ3ไม้
นี่สมมติว่าของเจ๋งมี 2,000 ก็ต้องใส่ครั้งละ200
ใช่ไม่เกินนั้น
ได้
ไม่เกิน200นะครับ
ถ้ามันไม่ win ไม้นี้นะเดี๋ยวเราจะ follow ลงในไม้ถัดไปเอาลงมาแล้ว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 
อ๋อสวยนี่
ดูดิ
ลงมาแล้ว3 2 1เราบอกแล้วว่ามันต้อง
โอเค
ต้องวินนะ
win
yes yeah
yes มาแล้ว1ไม้ครับทุกคน
มาแล้ว
นี่ครับ
มาแล้ว1ไม้นี่คือสัญญาณ
<coughs>
sigzy นะทุกคนเราเทรดตามลูกศรกันเราจะหลีกเลี่ยง loss อ่ะมันเป็นวิชาของกูเองถ้าเกิดว่าวันนี้พวกมึงอยากจะเรียนวิชาหลบ loss จากกูแล้วก็เข้าไปตามไลฟ์กูเลยครับอ่ะเตรียมคู่ EG กันใจเย็นใจเย็น
จีกับตัว
กลับตัวกันตัวกันไปแต่สามารถ follow ขึ้นได้นะยังมีแรงซื้อขึ้นอยู่นะกดขึ้นครับไป
ไป
ไม้ที่2ของเรา
ที่สองครับเล่นแบบเดิมนะครับท่านผู้ชม
เดินเงินเท่าเดิม
มี พอร์ต 2,000 ก็คือใส่200นะครับนี่มี
อืม
ใช่นี่ยิ่งมีพอร์ตใหญ่
พอร์ตนี่เขา
<laughs> พอร์ตใหญ่มาก
นี่พอร์ตใหญ่เขาก็ใส่ 1,500 แล้วแต่พอร์ตของพวกเรานะครับผม
พอร์ตใหญ่มาก พอร์ตใหญ่มากแล้วแต่เรารับความเสี่ยงได้แต่ว่าเราจะเก็บกำไรเป็นเดือนมากกว่าที่จะเป็นวันต่อวัน
อันนี้ควรซอยปะ
ไม่ของเองเงินเองไม่ควรซอยด้วย <laughs> ของเราอะซอยได้แต่ว่าเราแค่ไม่อยากซอยเราอยากเดินตามให้คนเข้าใจไงว่าไม่ต้องซอยหรอกเราตามสอนกันก็พอแล้วขึ้นมันขึ้นมา
อัน นี้ไม่ควรนะ
450ใส่400
ตั้งเวลาเป็น1 นาทีถัดไปนะครับผม
3 2 1
สวย
กดเลย
ไป
สวยงามสวยงามมากครับ
ไป
โอเคราคาดีด้วย
ดีไหม
ราคาดีราคาดีราคาดีแต่ไม่
อะไรกันขนาดนี้ขึ้นไปสวยไปขึ้นไป
ขึ้นไป ไปขึ้นไป
มา
ไปไปไป
สวย
ขึ้นไปสวยโอเคไม้นี้
โอเควิน
โย่
win ฮิ
โอเค
เก็บมาแล้วครับ2ไม้ช่ำๆนะ
ขออีกไม้หนึ่งก็ปิดจ็อบแล้วฮะ
จ็อบเลยครับเราเล่น3ไม้พอเดี๋ยวเรามาเตรียมคู่ EG กันเกิดวันนี้เข้าไปลองก็ไปลองกันได้เลย
สัญญาณ
sigzy ตอนนี้ใช้ฟรีอยู่ทุกคนเพราะว่า Broker 8x Support ค่าสัญญาณมาให้เราอยู่เราจะไม่ต้องเสียค่าสัญญาณกันเองแค่เรามาเรียนรู้วิธีการใช้สัญญาณคู่กับ indicator หน่อยหลบ loss ให้ได้มากกว่าเดิมหน่อยเข้าใจเทรนตลาดหน่อยว่าสัญญาณตัวนี้มันเหมาะเทรนตลาดแบบไหนจริงแล้วมันอยู่แล้วถ้าวันนี้มึงยังไม่กล้าเทรดคนเดียวกันอยู่แล้วก็ไปดูไลฟ์กูเลยพวกมึงทั้งคู่ด้วยครับพวกหนูหนูทั้งคู่ด้วยเข้าไปดูไลฟ์พี่เดี๋ยวนี้เขาเรียกพี่ว่าโค้ชโจแล้ว
วันนี้เรายังเทรดไม่เป็นอยากเทรดแบบนี้เข้าไปดูไลฟ์ได้นะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับกี่โมงเข้าไปดูในกลุ่มได้ใครสนใจ
ต่อ มีคู่ EU มาดอนกินเม็ดสวย
300เลย
อย่า overtrade ไอ้น้อง 5 4 3 2 ไปใครกดซื้อลงแล้วกดเลข8มา
4 3 กดเลข8แล้ว <laughs> มีในราคาไม่ดีเลยว่ะ
สวย ไม่เป็นไรมันต้อง win อยู่แล้วต้อง
ได้อยู่
win อยู่แล้ว bro
มา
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 มาเฮ้ยมา
กี่วิ
มา
มาเสียงเศร้าไป
มาครับผมมาครับผม
มา
เฮ้ยลงมา
มา
ลงมา
ลงมาโอ้โหสวยพี่จับเลย
ปิด job
ปิดจ็อบ
พี่จับเลย
ปิด job เลย
เลยครับ
พี่จับเลยขึงไว้
เอ้ย
ขึงไว้ขึงไว้ขึงไว้เออ9
ด้วย ลงมา
วิเต็มทบเต็มทบ
ลงมาอย่านะ
กด
เต็มทบ
โอเค
ทบเลย
เต็มทบ
สวยครับ
เต็มทบ
ลงครับราคาดี
ดูซิหมูหรือจ่า OTC จะทำให้เรามีตังค่าขนมไหมใส่ไม้เซ็ตเทปไม้ไหนต้องบวกไม้นั้นลงมาเป็นสีแดง
มา บวกบวกบวก
บวกเท่านั้นบวกเท่านั้นบวกเท่านั้น
ลงมา
เอา
ครูมันอีหนู
ลงมาเลย
ลงมา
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 ที่บ้านไม่ต้องกดทบอะไรทั้งนั้นมันต้องวินไม้นี้เท่านั้น
วิน ไม่รู้
ไอ้ลูกแล้วยังไง
โอเควิน
win โอเคเป็น job 3ไม้ตามเป้านะ
จอบทำไม้ครับกำไร427 บาท
ตอนเปิดคลิปมาเท่าไหร่มี 1,900 ใช่ไหมของเอง
มี ไม่มี2,000
อ๋อ 2,000 พอดีเลยใช่
ใช่มี 2,000 พอดี
โอเคงั้นเริ่มอะไร400ถอนเลยกูทำลิงก์สำหรับขอสัญญาณไว้ให้แล้วมึงกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์หรือลิงก์คำอธิบายตอนนี้มันไม่ได้มีค่าสัญญาณนี่ถูกแค่เติมเงินเข้าไปในโบรกเกอร์ X แล้วก็ทักหาแอดมินก็ไปเจอกันในนั้นสำหรับเรื่องวิธีหลบ loss ใช้สัญญาณก็วิธีการเดินเงินกูจะสอนมึงทั้งหมดเท่าที่มึงจะรู้สำหรับตลาด binary option แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า Thank you bro
เฮ้นะ
Thank you.
เฮ้ย
Thank you bro.
เฮ้ย